<laughs> ปิ้งเลยเหรอครับ เอาไหนเนี่ย โอ้ ไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
ฉันเคยกินนะทำแบบนี้
ฮะ
ยักษ์เคยดูการ์ตูนแล้วเขาทำอย่างนี้
อ๋อ แจ็คแป๊บโฮเหรอ
เมื่อเคยเห็นแจ็คแมคโครทำอย่างนี้เหรอ
ครับ โอ้การ์ตูนแจ็คแป๊บโฮอ่ะ กับเอ็มออนิวเปล่า
ฮะ
กับเอ็มออนิวเปล่า
แม่ครับ
ครับ
วัดนี้เนยมีลาลิกาด้วยนะเนยอ่ะ
ครับ
ไม่ไม่ใช่เนยขนมนะ เนยคน
เอาโดดมอบ นอน โอ้ยเนาะ คันนี้ซิ่งกว่ารถคุณพ่ออีกเหรอ
ถ้างั้นก็เอากุญแจมาสิ
กุญแจอยู่ที่คุณแม่ครับ คุณแม่เก็บไว้ไม่ให้คุณพ่อขี่
คุณ คุณคุณแจ อยู่ตรงนั้น สอง